เกมเขาวงกตอาจจะมีความสนุกสนานมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเราเพิ่มกลไกแบบนี้เข้าไปครับผม เกมเขาวงกตสุดสนุกตอนที่สองมาแล้วครับ สวัสดีสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ เราได้เรียนรู้นะครับ ในเบื้องต้นไปแล้วเกี่ยวกับการสร้างเกมเขาวงกต การแทรกตัวละคร การเพิ่มนะครับ ด่านของเขาวงกต แล้วก็การเขียนสคริปต์นะครับ ให้ลูกบอลเนี่ยสามารถไปในทิศทางต่างๆได้ ถ้าชนด่านของเขาวงกตหรือชนสีดำก็จะไปไม่ได้นะครับ นี่คือตอนที่หนึ่ง แต่วันนี้ครับตอนที่สองเราจะมาเพิ่มกลไกให้กับเกมเกมนี้สนุกมากขึ้น จะเป็นกลไกอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวติดตามกันที่คลิปนี้ ก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตามก่อนกด Subscribe ด้วย และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปเรียนรู้กลไกที่หนึ่งกันเลยครับ กลไกที่หนึ่งครับ นั่นก็คือการสร้างตัวจับเวลาให้กับเกมเกมนี้นะครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับ ให้มาที่กลุ่มบล็อก variable นะครับ หลังจากนั้นกด make a variable เพื่อสร้างตัวแปรใหม่นะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งชื่อตัวแปรว่า timer แล้วก็กดโอเคครับ ก็จะเห็นว่ามีตัวแปร timer ขึ้นมาตรงนี้ แต่เราจะขยับมาด้านขวามือนะครับ เพื่อที่จะไม่บังในส่วนของจุดสิ้นสุดนะครับ หลังจากที่ได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะทำการเขียนสคริปต์ให้กับตัวจับเวลาหรือว่า timer เริ่มต้นไปที่ when green flag click เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นใช้ forever เลยครับแบบนี้นะครับ แล้วไปที่กลุ่ม block variable นะครับทำการเซตค่านะครับ เมื่อกดธงเขียวจะให้ timer เนี่ยกลับมาที่ศูนย์เสมอ ในเกมเกมนี้ผมจะนับจากศูนย์ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปจนถึงลูกบอลเนี่ยไปจุดสิ้นสุดนะครับว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ เวลาที่ไปเล่นก็นักเรียนสองคนก็เล่นคนละรอบคนละครั้งว่าใครใช้เวลาน้อยกว่ากันนะครับ ก็จะเขียนสคริปต์ต่อ หลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้เราจะกดนะครับเลือกกลุ่มบล็อก เลือกบล็อกคำสั่งที่ชื่อว่า change นะครับ my variable แล้วเลือก timer ขึ้นมา ให้เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ wait one second เข้ามาในลักษณะแบบนี้ โอเคนะครับ ลอง test ดูนะครับ กดธงเขียวเลย นี่นะครับ ก็จะเห็นว่ามีการจับเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับ จับเวลาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ลองดูซิว่าเราเล่นเกมนี้แล้วเราจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้ว่าผมจะใช้เวลาเท่าไหร่นะ โอเคนะครับ อ่า มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบห้า วินาที แต่ทีนี้เนี่ยเราจะต้องมีจุดเช็คด้วยว่า เมื่อมาถึงจุดสิ้นสุดเนี่ยนะครับ เวลาจะต้องหยุด นะครับ เวลาจะต้องหยุด แล้วก็อาจจะมีคำพูดว่า คนชนะแล้วคุณถึงเส้นชัยแล้ว ทำยังไงไปเขียนสคริปต์เพิ่มเติมกันนะครับ กลไกต่อไปเราก็จะมาสร้างจุดสิ้นสุดให้กับเกมเกมนี้นะครับ ผมจะทำการวาดจุดสิ้นสุดขึ้นมา โดยการคลิกนะครับนำเมาส์ไปวางในส่วนของหน้าแมวตรงนี้นะครับ Shoot a Sprite แล้วเลือกไปที่คำว่า Paint นะครับ ผมจะทำการวาดจุดสิ้นสุดขึ้นมา โดยการเลือกเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็เลือกไปในส่วนของ Rectangle นะครับ วาดตรงนี้เลยนะครับ อ่าโอเค แล้วก็นำเส้นขอบออกด้วยนะครับ ได้แบบนี้ละ หลังจากที่ได้แบบนี้แล้วนะครับ อาจจะมีการปรับขนาดสักนิดนึงนะครับ ให้เล็กลง แล้วก็เคลื่อนมาไว้ตรงนี้นะครับ สักประมาณตรงนี้นะครับ ให้เห็นว่าเป็นจุดสิ้นสุด ในส่วนตรงนี้นะครับ จะทำการเปลี่ยนนะครับว่าให้เป็น finish นะครับ ชื่อของตัวละครนะครับ หรือว่า end ก็ได้นะครับ อ่า โอเค ตรงนี้นะครับ end game นะครับ โอเค เรียบร้อยละ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะทำการเขียนสคริปต์นะครับ ให้กับลูกบอลเพิ่มเติมนะครับ โดยการเช็คเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะเลือกนะครับทำการแยกเลยก็จะดีนะครับ when green flag click เข้ามา หลังจากนั้นเลือกเป็น forever นะครับ แล้วก็ใช้ if then เข้ามาในการเช็ค เช็คค่าสีเลยครับ เช็คค่าสีเราก็จะเลือกไปที่กลุ่ม box sensing นะครับ เลือก touching is color เข้ามานะครับ แล้วก็ทำการดูดสีได้เลยนะครับ เป็นสีแดงตรงนี้ปึ๊บนะครับ ถ้านะครับตัวละครนี้ไปสัมผัสกับสีแดง ผมจะเช็คง่ายๆเบื้องต้นก่อนว่าให้หยุดการทำงานของโปรแกรมนะครับ ให้หยุดการทำงานของโปรแกรมนะครับ อยู่ตรงไหนน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ stop all แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ อาจจะมีการขึ้นข้อความด้วยก็ได้นะครับ สักประมาณ สอง วินาทีว่า you win นะครับ บอกว่าคุณชนะแล้วก็ได้ คุณชนะแล้วนะครับ ในลักษณะแบบนี้ โอเคครับ หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วนะครับ เรามาทดสอบเกมเกมนี้ไปพร้อมกันนะครับ กดธงเขียวเลยไปนะครับ ลองดูซิว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดไปถึงจุดสุดท้ายเนี่ยนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ จะหยุดลูกบอลไหมนะครับ โอเคนะครับทำเวลาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อันนี้โอเคเรียบร้อยแล้วปึ้งนะครับ คุณชนะแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้กดต่อไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็เวลาเนี่ยจะหยุดเลยนะครับ เพราะว่าโดนคำสั่ง stop all นะครับ ใช้ไป สิบเจ็ด วินาทีนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ทีนี้นะครับเราอาจจะเขียนเพิ่มเติมด้วยก็ได้นะครับว่าเมื่อขึ้นตรงนี้แล้วนะครับ ว่าคุณชนะแล้ว ก็อาจจะให้ทำการซ่อนลูกบอลไปเลยก็ได้นะครับ อ่าทำการซ่อนลูกบอลไปแบบนี้ แล้วค่อย stop all นะครับ แต่ถ้าเกิดเรากดซ่อนนะครับ ตอนเริ่มเกมใหม่เนี่ย เราต้องกดโชว์ขึ้นมาด้วยนะครับ อ่าลองดูอีกรอบนึงนะ รอบนี้จะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ไปนะครับโอเครอบนี้หวังว่าจะใช้เวลาน้อยกว่าเดิมนะครับ เมื่อกี้ใช้ไป สิบเจ็ด วินาทีนะโอเคนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยอุ้ยติดอีกละนะครับ ขอได้ไหมสิบเจ็ดได้ไหมน่าจะเร็วกว่าเดิมนะครับปึ๊บคุณชนะแล้วนะครับ อ่าลูกบอลหายไปนะครับเรียบร้อยเลยแบบนี้ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับส่วนใครจะไปเขียนคำสั่งเพิ่มเติมว่าให้เปลี่ยนฉากหลังให้ขึ้นคำว่า you win ตัวใหญ่ๆนะครับก็ได้นะครับหลังจากนี้ก็ลองไปทำกันต่อครับทีนี้ลองมาดูกลไกที่สองของเกมเกมนี้เชื่อว่าทำให้สนุกขึ้นได้อีกนะครับ กลไกที่สองนี้เจ๋งมากๆนะครับเราจะเพิ่มลูกบอลขึ้นมาอีกลูกหนึ่งนะครับแล้วก็ให้บังคับ ด้วยแป้นพิมพ์แต่บังคับด้วยปุ่มที่ต่างกันนะครับนั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดมีลูกบอลสองลูกเนี่ยนักเรียนสามารถเล่นพร้อมกันนะครับสองคนแข่งกันได้ทำยังไงครับเริ่มต้นแบบนี้เลยนะครับเราจะเริ่มต้นจากลูกบอลอันที่หนึ่งเนี่ย เราจะเปลี่ยนใหม่นะครับว่าลูกบอลที่หนึ่งชนะนะครับอาจจะเขียนว่าลูกบอลส้มก็ได้ลูกบอลส้มชนะ นะครับในกรณีที่เราใช้ลูกบอลสีส้มนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราทำการนะครับปรับด่านก่อนนะครับเราจะไปที่ stage ตรงนี้แล้วก็ทำการไปที่ backdrop นะครับ หลังจากนั้นให้กดไปที่ convert to bitmap นะครับแล้วก็ทำการลบนะครับตรงนี้ออก สักนิดหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับเพื่อเปิดทาง อ่าในลักษณะแบบนี้นะครับอาจจะลบสักประมาณตรงนี้ก็ได้ นะครับลบเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ลบได้แบบนี้แล้วก็กด convert to vector เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับเราจะเปลี่ยนจุดเริ่มต้นใหม่ เราจะให้ลูกบอลเนี่ยนะครับมาเริ่มต้นที่จุดนี้ นะครับเริ่มต้นที่จุดนี้ ซึ่งจุดนี้ก็จะต้องเปลี่ยนนะครับในจุดเริ่มต้นใหม่ผมก็จะ ทำการเปลี่ยนนะครับ โอเคนะครับลองกดคลิกดูนะกดธงเขียวนะครับอ่าตอนนี้จะเห็นว่าลูกบอลสีส้มมาเริ่มต้นตรงนี้ละนะครับ ทีนี้เราทำไงต่อครับเราจะทำการ duplicate นะครับทำซ้ำ ให้มีลูกบอลเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะครับแต่ก่อนจะทำซ้ำนะครับ เราจะทำการลบนะครับลูกบอลออกให้หมด นะครับลบออกให้หมดนะครับให้เหลือสองอันแบบนี้ นะครับให้เหลือสองอันแบบนี้แล้วก็ทำการกดคลิกขวาที่ลูกบอลนะครับ ที่ตัวละครแล้วกด duplicate ก็จะได้แบบนี้ละนะครับเป็นลูกบอลสอง หลังจากนั้นตรงนี้เปลี่ยนเป็นลูกบอลฟ้าชนะนะครับ แล้วก็จับเวลาแค่อันเดียวพอนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มบล็อกที่เกี่ยวกับการจับเวลาเนี่ยเราจะลบทิ้งตรงนี้ เท่านั้นยังไม่พอนะครับเราจะไปที่ลูกบอลสองนะครับแล้วไปที่ costume ทำการลบลูกบอลสีส้มออกนะครับ อ่าโอเคแบบนี้เลยนะครับ อ่านะครับน่าจะลบผิดหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นลูกบอลสีส้มเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นสีส้มนะครับ ลบอันนี้ออกให้เหลือสีส้มอ่าโอเคนะครับเช็คดูตอนนี้ลูกบอลหนึ่งเป็นสีส้มนะครับลูกบอลสองเป็นสีฟ้า เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้แบบนี้แล้ว แต่ถ้าเกิดสังเกตดูดีๆนะครับ ลูกบอลมันซ้อนกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะนะครับให้ y เนี่ยนะครับเหมือนเดิมนะครับก็คือหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเท่ากัน แต่เราจะปรับค่าในแนวแกน x นะครับ อันนี้เป็นลบสองร้อยยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นนะครับจะมีอันนึงที่เปลี่ยนไปนะครับ ผมจะใช้อันนี้เป็นลบหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดสักประมาณนี้นะครับ แล้วกดธงเขียว อ่าจะเห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ยจุดเริ่มในแนวแกน y เท่ากันคือหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แต่นะครับในแนวแกน x เนี่ยจะเปลี่ยนไปไม่เท่ากันคืออยู่คนละตำแหน่งนะครับโอเคนะครับ ทีนี้ลองกดธงเขียวนะครับเล่นดูอ่าตอนนี้จะเห็นว่าได้เกิดกดธงเขียวแล้วเนี่ยนะครับลูกบอลจะไปพร้อมกันแบบนี้ไม่ได้นะครับ แบบนี้ไม่ได้ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ยไม่ได้แข่งกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนลูกบอลที่สองนะครับนะครับ เปลี่ยนลูกบอลที่สองนะครับ จากเดิมนะครับที่เป็น up ผมจะให้เดินขึ้นบนโดยใช้ตัว W นะครับ คนไหนที่เล่นเกมบ่อยๆเนี่ยเด็กๆน่าจะรู้นะครับ A W S D นะครับ อันนี้ขึ้นบนเป็น W ลงล่างเป็น S นะครับ ลงล่างเป็น S หรือจะใช้ตัวเลขก็ได้นะครับ แต่ว่าเชื่อว่าเด็กๆน่าจะถนัดอันนี้นะ โอเคนะครับ แล้วก็ขวานะครับ ขวาจะเป็นนะครับ ขวาจะเป็นตัว D นะครับ จะเป็นตัว D A B C D นะครับ และสุดท้ายนะครับ ซ้ายจะเป็นตัว A อ่า ลองดูนะครับ อ่า ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ เด็กๆเนี่ยอาจจะสงสัยได้ว่าครูครับทำไมผมกดลงแล้วไม่ลงนะครับ บางทีเนี่ยนะครับ อันนี้เจอบ่อยในห้องเรียนนะครับ เวลาที่เราบังคับด้วยแป้นพิมพ์ แต่เป็นพยัญชนะที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ย แต่เราไม่ได้เปลี่ยนภาษานะครับ อย่างเช่น ภาษาของเราที่มุมขวาเนี่ยมันเป็นไทยอยู่ หรือเป็น ที เอช อยู่เนี่ย มันจะเคลื่อนไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับโอเค เคลื่อนได้แล้วตอนนี้ไปเลยนะครับปึ๊บนะครับ ลองดูนะปึ๊บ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 อ่าโอเคนะครับ ลองไปให้สุดเกมนะครับ จะเป็นยังไงเอ้ยนะครับ ตอนนี้เวลาเยอะแล้วเพราะมัวแต่โม้นะครับโอเคสุดท้ายชนปุ๊บลูกบอลสีฟ้าชนะนะครับ แล้วก็ซ่อนหายไปในลักษณะแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์จากการดูคลิปนี้บ้างไม่มากก็น้อย ถ้าชื่นชอบนะครับ แล้วก็สนใจก็อย่าลืมลองเรียนรู้นะครับ แล้วก็ทำไปให้เด็กๆเล่นดู หรือจะเรียนรู้แล้วนะครับ ไปสอนเด็กๆก็ได้ หรือสุดท้ายนะครับ จะส่งคลิปนี้กับคลิปที่ผ่านมาเนี่ย ไปให้เด็กๆฝึกทำก็ได้นะครับ คลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวีดัส สวัสดีครับ